สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาติดว่าวครับ ว่าวจุฬาเฮา ที่เฮ็ดไว้ขึ้นโครงไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันติด ได้เวลามาติดแล้วครับ สิติดด้วยถุงดำครับ นี่ครับ นี่ครับ เตรียมตัวกำลังสิติดครับ ว่าวจุฬาขนาด 2 เมตรครับ ติดด้วยถุงดำ ถุงดำก็คือถุงผ้ายางที่ใส่ขยะแหละครับ ติดถุงดำข้อดีก็คือเบาครับ เบาแล้วก็ปีกกินลมดี เพราะว่าผ้ายางมันยืดหยุ่นดีครับ ว่าวก็สิขึ้นง่ายครับ แต่ว่าติดด้วยถุงดำแบบนี้ มันอาจสิติดยากครับ มันสิแตกต่างกับการติดกระดาษปูนครับ หรือว่าผ้าร่ม พวกนั้นสิติดง่ายกว่าครับ เพราะว่าเวลาติด มันผ้ายางมันสิม้วนเข้าครับ แต่ว่ามีวิธีแก้ครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง ติดด้วยถุงดำติดจั่งใดสิง่ายครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ดครับ วิธีการติดด้วยถุงดำ ที่จริงก็เคยบอกไปแล้วครับ ในคลิปก่อนๆ พู้นโดนแล้วครับ ตามไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวสิติดให้เบิ่งครับ นี่ครับ การติดด้วยถุงดำนะครับ ถ้าสิเฮ็ดให้ง่าย เฮาก็ต้องตัดใหญ่ๆ ครับ ตัดใหญ่ๆ จั่งซี้เด้อครับ พอเฮาตัดใหญ่ๆ จั่งซี้แล้ว ทากาวครับ ขั้นตอนการทากาวก็คือ เฮาสิทาเรียบๆ นี่ครับ ทาเรียบๆ ปีกว่าวมานี่ครับ เพราะว่ากาวนี่มันสิเฮ็ดให้ผ้ายางม้วนเข้า คันเฮาตัดน้อยแล้วมันสิติดยากครับ พอทาแบบนี้แล้วเราจั่งค่อยพับเข้าครับ นี่มันเป็นลักษณะนี้ครับ ติดด้วยถุงดำจั่งซี้ เวลาว่าวขึ้นไปก็เห็นชัดดีครับ จะเห็นตัวว่าวชัดเจนครับ เบิ่งขึ้นไปแล้วก็จะงามครับ แต่ว่าคันตอนบ่ทันขึ้นไปมันก็สีสันมันอาจสิบ่สวยงามคือจั่งติดแบบพวกผ้าร่มติดเป็นลายเป็นหยังจั่งซั้นนะครับ แต่ว่าเวลาขึ้นไปมันจะเห็นชัด เห็นตัวว่าวชัดเจนครับ เพราะว่าเป็นสีดำ บางคนอาจสิมองว่ามันติดยากครับ กาวที่ใช้นี่เป็นกาวยางนะครับเด้อ เป็นกาวยางครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ กาวยางก็มีขายทั่วไปครับ นี่ แล้วมันเหลือจั่งซี้ เราจั่งเล็มออกครับ พอติดแล้วเราก็เอากรรไกรเล็ม นี่ครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับ เฮาก็เล็มจั่งซี้แล้วก็ติดให้เสร็จเบิดลำเลยครับ เฮ็ดแบบเดียวกันครับ ครับ ก็ได้มาประมาณนี้ครับ นี่ครับ วิธีการติดว่าวด้วยถุงดำครับ แต่ว่าที่จริงก็ตัดริมๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจสิติดยากครับ มันสิม้วน ตัดใหญ่ๆจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้ติดง่ายครับ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนติดแล้วครับ เป็นจั่งใดตอนติดแล้วสิหน้าตาออกมาแบบใด ไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนติดแล้วครับ ครับ ว่าวจุฬาเฮาก็ติดเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จหมาดๆครับ นี่ครับ ออกมาครับ ประมาณนี้แหละครับ ดำๆครับ ตัวกาดำครับ ว่าเป็นกาดำ เดี๋ยวรอแต่โอกาสได้เทสครับ ออกมาก็ประมาณนี้แหละครับ ตัวใหญ่ครับ 2 เมตรครับ ภาพรวมๆก็ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ คันผู้ใดมักก็อย่าลืมกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ